สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พบกับคุณครูสาวในรายวิชาภาษาไทย เรียนภาษาไทยง่ายๆสไตล์ครูสาวนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนเกี่ยวกับโคลงสี่สุภาพค่ะ เชื่อว่าพี่ๆม สาม หลายคนนะคะ ได้ผ่านการแต่งโคลงมาบ้างแล้ว แต่วันนี้เราจะมาดูว่ากฎระเบียบข้อบังคับนะคะ รวมไปถึงฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพ มีเงื่อนไขอะไรกันบ้างค่ะ สำหรับโคลงนะคะ เป็นบทประพันธ์ชนิดหนึ่งที่มีเงื่อนไขในการบังคับในเรื่องของวรรณยุกต์ค่ะ นั่นก็คือวรรณยุกต์เอกและวรรณยุกต์โทค่ะ รวมไปถึงการสัมผัสด้วยจะต้องคล้องจองกันนะคะ ซึ่งเงื่อนไขเราจะมีอยู่สองข้อหลักๆค่ะ คือการบังคับเอกนะคะ คำเอกและคำโท และการใช้คำสร้อยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะคะว่าคำเอกและคำโทมันคืออะไร คำเอกและคำโทคือพยางค์ที่นะคะ ประกอบด้วยวรรณยุกต์รูปเอกและรูปโท เอาง่ายๆค่ะ ก็คือไม้เอกและไม้โทของเรานั่นเองล่ะค่ะ วรรณยุกต์คำเอกนะคะ คือเสียงพยางค์นะคะ คำหรือพยางค์ที่มีรูปวรรณยุกต์เอกบังคับอยู่นะ หรือเราสามารถจะใช้คำตายแทนคำเอกก็ได้ ในกรณีที่เราหาคำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ที่มันลงลงด้วยไม้เอก เราหาไม่ได้เลย แต่เราสามารถที่จะใช้คำตายแทนไม้เอกได้นะคะ คำตายคืออะไร คำตายก็คือคำที่มีเสียงสระเสียงสั้นนั่นเองค่ะ พวกสระอิ สระอุ สระอนะคะ ก็คือเสียงสระเสียงสั้นนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมาตราตัวสะกดที่สะกดด้วยสามแม่ต่อไปนี้ค่ะ คือแม่กก แม่กบ และก็แม่กดนะคะ จำง่ายๆว่ากบฏค่ะ ใครคิดกบฏก็ตายอย่างเดียวเลย โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นคำโท คำโทคือคำที่เป็นพยางค์ที่มีรูปวรรณยุกต์โทค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเอ่อเป็นเสียงวรรณยุกต์ใดก็ตาม แต่ถ้ามีไม้โทกำกับอยู่เราสามารถใช้ได้นะคะ นี่ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะหาพยางค์หรือคำที่มีรูปวรรณยุกต์ไม้เอกและไม้โทลงในฉันทลักษณ์นั้นได้นะคะ เราสามารถใช้เอกโทษและโทโทษค่ะ เอ เด็กๆคงสงสัยใช่ไหมคะว่าเอกโทษคืออะไรคะครูสาว แล้วโทโทษล่ะครับ มันเป็นยังไง หน้าตาของเอกโทษนะคะ ก็คือคำที่ปกติแล้วเนี่ย เขาอ่ะจะใช้วรรณยุกต์ไม้โทกำกับ แต่เมื่อนำมาใช้ในโคลงสี่สุภาพน่ะ ให้เปลี่ยนเป็นวรรณยุกต์เอกแทนนะคะ ก็เปลี่ยนมาใช้ไม้เอกแทน ก็เลยเรียกว่าเอกโทษค่ะ ส่วนโทโทษค่ะ ก็ตรงกันข้ามเลยค่ะ ก็หมายความว่า ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ คำเดิมเขาอะใช้รูปวรรณยุกต์ไม้เอกอยู่ แต่เมื่อไม่สามารถใช้ไม้เอกได้ เปลี่ยนให้มาเป็นไม้โทแทน ก็เลยเรียกว่าโทโทษนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำเอกโทษกันนะคะ อ่า นี่เลย อย่างเช่นคำว่ามั่นหมายนะคะ จริงๆแล้วนะคะ จะต้องให้ลงด้วยอะไรคะ ไม้โท เอ่อ ลงด้วยไม้เอกอะนะคะ แต่เราไม่สามารถลงได้เลย ก็จะเลยต้องเปลี่ยนมั่นหมายให้เขียนเป็นมั่นหมายแบบนี้นะคะ อ่ะ เขี้ยวคมก็ต้องเป็นคอควาย จากเขี้ยวที่เป็นขอไข่ไม้โทก็ต้องกลายเป็นคอควายนะคะ ไม้เอกแทนนะคะ พบล่านะ ก็กลายเป็นพบล่า ซึ่งตรงนี้นะคะเด็กๆ คือการออกเสียงเหมือนกัน แต่เวลาเขียนเนี่ย ความหมายก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ หน้าตารูปเขียนจะไม่เหมือนกัน แต่ยังอ่านเหมือนกัน และรูปวรรณยุกต์ก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกันค่ะ คำเดิมจะต้องเป็น เป็นอะไรคะ ถ้าเอกโทษ คำเดิมจะต้องเป็นไม้โท แต่เราก็เปลี่ยนให้เขาเป็นไม้เอกซะ เพื่อที่จะให้ลงตามฉันทลักษณ์ของโคลงนะคะ อ่ะ ต่อไปเด็กๆ คุณครูสาวมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ไหนลองสังเกตจากบทประพันธ์โคลงสี่สุภาพนี้สิคะว่า เอกโทษอยู่ตรงไหน เอกโทษอยู่ตรงไหนคะ มีใครเจอบ้างไหมเอ่ย กระจงกระจิตน่าเอ็นดู เดินร่อยเรี่ยตามตรูกระจ้อย เหมือนกวางอย่างตาหูตีนกีบ มีเขี้ยวขาวน้อยช้อย แนบข้างเคียงสอง นี่เลยค่ะ คำว่าเขี้ยวขาวเห็นไหมคะ ปกติเนี่ยเขี้ยวในที่นี้ก็คือช่วงของฟันแหลมๆใช่ไหมคะ ตามจริงเขี้ยวจะต้องไม่ใช่การเขียนแบบนี้ ถ้าเขี้ยวตัวนี้มันคือการกวนใช่ไหมคะ กวนวน อ่า แต่เขี้ยวที่เป็นฟันเขี้ยวสัตว์เนี่ยมันจะต้องกลายเป็นสระเอ ขอไข่สระอี ไม้โทยอยักษ์วอแหวนใช่ไหมคะอ่าแต่ว่าตามฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพเนี่ยช่วงตำแหน่งนี้จะต้องลงด้วยไม้เอกดังนั้นเขี้ยวที่แปลว่าฟันเนี่ย จะลงไม้โทไม่ได้ผิดฉันทลักษณ์ก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะให้เป็นเขี้ยวแบบนี้แทนแต่ความเอ่อแต่ เสียงที่ออกมาก็ยังเหมือนกับคำว่าเขี้ยวนะคะที่แปลว่าฟันเหมือนเดิมโอเคไหม นี่ก็คือหน้าตาของคำเอกโทษนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโทโทษสิคะตัวอย่างของโทโทษค่ะโทโทษคืออะไรตามที่ครูสาวบอกไปโทโทษนั่นก็คือเดิมต้องเป็นอะไรลูก เดิมต้องเป็นไม้เอกแต่ว่าเปลี่ยนให้เป็นไม้โทแทนนะคะอันนี้ก็ออกสอบโอเน็ต บ่อยนะเออออกทุกปีเลยพวกโทโทษเอกโทษนะคะหยอกเล่นก็เปลี่ยนเป็นหยอกเล่นอ่าจากไม้เอกก็เปลี่ยนเป็นไม้โทมั่นคงก็เป็นเหมือนมั่นหมายไปเลยเห็นไหมคะชมพู่ก็กลายเป็นชมพู่นะคะผู้แบบตัวผู้ไปเลย นี่ก็คือตัวอย่างของคำโทโทษนั่นเองค่ะเด็กๆสามารถไปหาศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ จะมีคำเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่เราบางคำเราก็อ้าวได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ อ่ะในตัวอย่างนี้เด็กๆหาคำที่เป็นโทโทษให้ครูสาวหน่อยสิคะ หัวลิงหมากเรียกไม้ลางลิง ลางลิงหูลิงลิงหลอกขู่ ลิงไต่กระไดริงลิงห่มลิงโลดฉวยชมพู่ฉีกขวาประสาลิง คือเห็นไหม ชมพู่ใช่ไหมคะเก่งมากเลยเด็กๆค่ะชมพู่แต่เดิมเนี่ยนะคะคำที่ถูกต้องต้องลงด้วยไม้เอกแต่ว่าอันนี้ต้องเปลี่ยนเพราะว่าตำแหน่งนี้ต้องเป็นรูปวรรณยุกต์โทใช่ไหมก็เลยต้องกลายเป็นชมพู่แบบนี้แทนค่ะ อ่ะต่อไปเราไปดูการใช้คำสร้อยบ้างโคลงสี่สุภาพจะมีความพิเศษก็คือจะต้องมีคำสร้อยกำกับอยู่เสมอนะคะคำสร้อยก็เป็นคำที่เติมลงท้ายของหลังโคลงเพื่อให้เกิดความไพเราะหรือความชัดเจนขยายความของกลอนบทนั้นคำสร้อยก็จะมีสองคำนะคะคำหนึ่งจะมีความหมายส่วนอีกคำหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายหรอกเช่นคำว่าพ่อแม่พี่เลยนาแฮเฮอแลนะคะลือเถิดหนอเอยเฮยเนี่ยก็คือไม่มีความหมายหรอกแต่ว่าเป็นการทิ้งสร้อยให้มันสวยงามไพเราะเพราะพริ้งเท่านั้นเองนะคะ แล้วเรามาดูหน้าตาของโคลงสี่สุภาพว่าหน้าตามันเป็นยังไงตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ โคลงสี่สุภาพเนี่ยถ้าเด็กๆจำตำแหน่งของเอก โทไม่ได้ เขาเรียกว่าฉันทลักษณ์หนูเนี่ยก็จะผิดไปเลยนะ ดังนั้นตำแหน่งเอกโทเด็กๆต้องต้องใช้ความจำนิดนึงนะ เอกมีเจ็ดตำแหน่ง โทมีสี่ตำแหน่งนะคะ ตามที่ฉันทลักษณ์ที่แสดงบนหน้าจอนี้เลยนะคะ เอกเจ็ดโทสี่จำไว้ให้ดีนะคะ ฉันทลักษณ์โคลงสี่สุภาพ เวลาแต่งต้องมีเอกเจ็ดตำแหน่งและโทอีกสี่ตำแหน่งนะคะ ตัวอย่างนะคะ นี่คือหน้าตาของโคลงสี่สุภาพค่ะ พลไกรกรองหน้าเร้าโรมรันกันเฮย ช้างพระเจ้าแปรประจันคาชาไทย สารทรงส่วนเซพัน หลังแอ่นตะเลิดเฮ ตะเลิงขับคชะไล่ใกล้วิดท้ายคชาธาน นี่ก็เป็นโคลงสี่สุภาพเห็นไหมคะว่าตำแหน่งตรงนี้ อ่า เอกโท เห็นไหม ตรงไหนอีกคะ โท ตรงนี้ใช่ไหม อ่า เอกโท แล่น ตรงนี้ นี่ก็คือหน้าตาของโคลงสี่สุภาพนะคะ ถ้าเราจำไม่ได้เราก็เลื่อนไป โอเค นี่เห็นไหม เอกโท ตรงนี้นะคะ เอก ตรงนี้ เอกตรงนี้ ตรงนี้ นี่ แล้วก็นี่ นี่ นี่ เจ็ดพอดีนะคะ เอาเรามาทบทวนกันดีกว่านะคะว่า เมื่อสักครู่ที่เราเรียนกันไปเด็กๆพอจะจับ ฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพให้ถูกตำแหน่งหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าช่องว่างๆนี้จะต้องลงด้วยอะไรคะ ลงด้วยอะไรเอ่ย ลองดูสิคะ เป็นหงฟ้าหรือเปล่า เป็นร่มฟ้า เอ้ย ร่มไม้หรือเปล่า เป็นเพียนผ่านหรือเปล่า หรือเป็นหอห้อยหรือเปล่านะ ดูสิคะว่าจะมีใครคิดเหมือนครูสาวไหม ลองเป็นหอห้อยไหมคะ อ่ะ ลองดู ถูกต้องไหมอ่ะ ถูกต้อง เห็นไหมคะ ถูกต้อง เก่งมากเลย ต่อไปค่ะ อ่า ทานไหลใสสะอาดน้ำจุดๆๆ ตรงนี้เราจะใส่คำไหนดีคะ กำหนดไหลหลั่งดินมาหรือว่าสดใส เอาอันไหนดี ลินมาดีกว่าไหมคะ ถูกต้องนะคะ เก่งมากเลย ต่อไปค่ะ เรามาดูซิ เอาไหนดี ไก่ฟ้า หวานว่ายฟ้า หาวหน เราจะแต่งเอาตรงไหนไปเติมดีนะตรงนี้ เชิญชม พนาสัน พนารน พนาดร หรือพนาดีนะ อืม ติ๊กตอก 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 เอาอะไรไปเติมดีคะเด็กๆ เอาพนารนดีฟ้า ถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะว่าโคลงสี่สุภาพเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆต้อง เขาเรียกว่าจำโคลงนะคะให้ได้นะ อ่ะ อีกสักหนึ่งอัน นกตั้วผัวเมียมาจุดๆๆตรงนี้จะเติมอะไรดี โอ้โห ง่ายมากเลยอันนี้ ง่ายมากๆ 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 ตรงนี้ต้องเป็น สมสู่นะคะ เฮ้ ตรงนี้จะต้องเป็นรูปวรรณยุกต์เอกนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าโคลงสี่สุภาพเนี่ยจะไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเด็กๆจำรูปแบบฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพได้ให้ได้เนาะ เอกเจ็ดโทสี่นะคะ ท่องให้ขึ้นใจโคลงสี่สุภาพจะต้องมีเอกเจ็ดโทสี่ค่ะ ถ้าเด็กๆต้องการทบทวนนะคะ หรืออยากจะมาเรียนเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปที่ YouTube นะคะ พิมพ์ไปว่าเรียนภาษาไทยสไตล์ครูสาวได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ